สิองการมืเนก็ทุกกาสัมาษังย้อกันเนี่ยกันเนาะมันมืเน่ก็ตีมาสอนเฮ็ดไล่ไล่สังเพียดเนี่ยกันเนาะไ่สังเพียดซึ่งเนี่ยกันนะตีมาดีสอนเดี๋ยวไลสังเพียดเนี่ยกันเนาะอันนี้เพี่ยนเพียดเขาเนี่ยกันเนาะจะสัมภาษนี่ยนะอันนี้ก็มีคุณมีคนถูกใจมันมีสองปากาบเนี่ยกันเนาะ อันนี้ก็ดีมาสั่งเพดใหม่นี้ไปกอเขานี่ย่ะเนาะองนซดเขาแบบว่าไปมีไอเทมไปเปลี่ยนมาจังไหมคะนะสั่งเฟรดเนค่ะเนาะแล้วก็เด็กอันนี่เ,เนี่ยนนรไไครนะัใส่เซฟสีใส่ซีเฟรดนาะไอ้ไอ n s a n a t นี่ค่ะน i t เนี่ยสัอทีสันนีกนะ W M สันเ N Đặt bài Anh em lấy các bạn hả? Sẽ xoan ở trên là lấy các bạn cả, đây cả. hả จซเอาเลือกดีดยนนันนาะเว็บไซต์และบล็อกอือ่นือืนนน่นอื่นแัดไปในกเนาะเอาใส่เว็บไซต์ก่อนนะ y o u u t b พอมมีเว็บไซต์ YouTube ก็ให้เขาใส่เว็บไซต์ YouTube กนะันเนาะอันนี้จะเอาใส่แค่พังก่อนเนาะอันนี้เอาไปใส่กัะนเนาะเขาทิกันเดินสุดไม่ของกันใส่ะนะกันเนาะการแทนกันอันนี้ก็เขาใส่ใส่ลุกนาปกแค่พงังแค่พังนาปอกในกันเนาะเดี๋ยวก็ไปตีเฟนี่กันเนาะในตีนี่ค่ะนะ อันนี้ก็เป็นอืนเส้นผัดนี่ก็นะอันนี้ก็เป็นเพียรใหม่นี่ก็เนาะ